หลังจากที่ได้เห็นรีวิวรอยขีดข่วนของรถหลายคันไปแล้วนะครับเรามาลองมาดูว่าถ้าเป็นคราบไฟเหลืองหน้ารถเนี่ยมันจะช่วยได้ไหมนะฮะรถคุณปู่สมัยสงครามโลกนะครับไฟเหลืองมากนะฮะมาลองดูกันว่าเดี๋ยวผมจะลองทำเนี่ยเช็ดครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งมันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับกับ CARe Scratch Remover นะครับเทไปก่อน สังเกตถึงความแตกต่างนะครับเนี่ยปึ๊บเห็นไหม นี่ใส แล้วก็ตรงนี้ขุ่นเลยนะครับเพราะเขาบอกว่าเฮ้ยแค่ผ้าเช็ดแล้วมันออกเลยหรือเปล่าอันนี้คือส่วนที่โดนน้ำยานะเดี๋ยวดูอีกอันนึงที่ไม่มีน้ำยานะครับ ไม่ออกเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ CARe Scratch Remover เนี่ยช่วยเรื่องไฟเหลืองได้แต่เราคงไม่ปล่อยให้มันเหลืองทั้งดวงอย่างเงี้ยเนาะเราจะเช็ดให้เขาหมดเลยไหมเช็ดหมดเลยแล้วกันนะครับดูนะนี่คือส่วนที่เหลือนะเดี๋ยวทาแล้วนะ สังเกตนะครับเห็นไหม ใสขึ้นมาเลย ปั๊บ นี่ไม่ต้องไปเปลี่ยนโฟมหน้าเพราะนั้นเนี่ย แค่หลักร้อยเองใช้ได้ทั้งคันเลยนะครับ